สวัสดีเจ้า พบกับปีต้อย ช่องฮักน่านบ้านเฮานะเจ้า วันนี้ปีต้อยจะมา นึ่งมันอ้อน มันอ้อนนะเจ้า เจ้านี่ ปีต้อยไปดูที่ แม่ก้าเปิ้นซื้อมาขาย มันหันแต่ลูกน้อยๆนะเจ้า วันแรกเปิ้นเอามาลูกใหญ่อยู่ นี่ก็หันเป็นลูกน้อย ปีต้อยก็เลย ลองเอามานึ่งหื้อป้อกิ๋นดูนะเจ้า มานี่ 20 บาท ลูกน้อยๆ ลูกใหญ่ๆ นี่เปิ้นซื้อไปหมดแล้วนะ ปีต้อยก็หันเหลืออยู่หั้นก็เลย ซื้อมาเปิ้นมา 20 บาทนะเจ้า เอามาล้างกั๋นเลยนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาทำก๋านนึ่งนะเจ้า เม็ดจะเป๋นแบบนี้ แก่นน้อยๆ เม็ดน้อยๆ ลูกน้อยๆ ว่าลูกใหญ่เปิ้นเอาไปหมดแล้วนะเจ้า เหลือแต่ลูกน้อยๆ ต้อยก็เลยไป หยิบเลือกมา ได้แก่นน้อยๆ มาก็ จะมานึ่ง แก่นน้อยๆ อี้ลำนะเจ้าเนาะ เปิดแก๊สเลยนะเจ้า ตั้ง หม้อ แล้วก็เอามันอ้อนใส่เลย มันอ้อนนี่ มันจะออก หัวเป๋นพวง เจ้าก็บ่เกยหัน ปี้ก็บ่เกยหัน ปี้ต้อยบ่เกยหันว่า ต้นมันเป๋นจาใด อันนี้ก็ แต่ก็เกยกิ๋นมัน อย่าหา ฝามาปิด นะ ก็นึ่งไป เสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮามาจิมดูนะเจ้า เดี๋ยวเรามาแกะดูปอกเปลือกดูนะเจ้า หน้าตาน่ากิน เจ้าก็ขอถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของพี่ต้อยตัวนะเจ้า ช่องฮักน่านบ้านเฮา ขอบคุณเจ้า